สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้ยินไหมครับวันนี้ ได้ยินไหมครับ ทุกทีบอกว่าไม่ได้ยินวันนี้ จะต้องได้ยินใช่ไหมครับ วันนี้ นำเสนอสูตรดับหลักสิบล่าง ดับบ้าบินครับดับบ้าบิน เป็นสูตรที่ดับจริงๆครับงวดที่แล้วดับเกือบหมด5สูตรดับไป1สูตร เฮ้ย ดับไป4 <laughs> พลาดไป1เดียวงวดนี้น่าจะดับทั้ง5สูตรเลยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น ใครที่อยากจะรวยก็ กดติดตาม กดติดตามกดไลค์กดแชร์เลยนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะทำให้ครับ สูตรไม่รู้จะหลุดเมื่อไหร่แต่ว่านำไปใช้ได้ครับ มีประโยชน์สำหรับท่านที่ไม่ต้องการจะไปขอผีสางนางไม้ครับเดี๋ยวอาจารย์จะทำให้ สูตรคำนวณวิชาคณิตศาสตร์ วิชาคำนวณความน่าจะเป็นครับ ไม่ใช่ยกเมฆ แถม คำนวณให้ไม่ต้องไปคำนวณเองครับเดี๋ยวบางสูตรก็จะให้ไป บางคนอยากลองดีขอสูตรที่เขียนให้ ถ้าพูดไม่เพราะไม่อยากให้ครับแล้วก็ใครอยากเข้าห้อง VIP ก็ขอเชิญครับอุตแล้วเข้า3ตัวโต๊ดกับ970แล้วก็เลขย่อยต่างๆก็เข้า เลขเด่น2ตัวอะไรพวกนี้เข้าหมด เดี๋ยวโอนบัญชีทางนี้ครับมี ใครอยากจะเข้า VIP อยากจะดูฟรีก็เลือกได้เลยครับโอเคเดี๋ยวไปดูกันข้างหลังนู่นครับ วันนี้ใช้ไมค์ตัวนี้ ครับ สำหรับท่านที่อยากจะเข้าห้อง VIP ก็เชิญครับ งวดละ200 บาทเท่านั้นครับรายปีตอนนี้อยู่ที่ 2,400 นะครับเดี๋ยวถ้าหลังจากนี้ จะเป็น6 เดือน 2,400 ครับ รีบสมัครตอนนี้ถ้าหลังจากที่ประกาศแล้ว ก็ต่อไปก็เหลือ6 เดือน 2,400 ครับตอนนี้ยังให้โอกาสครับ 2,400 บาทต่อปีอยู่นะครับถ้าใครสมัครช้ากว่านี้ก็ ต่อไปก็ได้แค่6 เดือนนะครับ สำหรับงวดที่แล้วนะครับเลขเข้า เนี่ยครับ ให้3ตัวที่จริงต้องให้โต๊ดด้วยนะครับแต่ว่ารีบลืมพิมพ์คำว่าโต๊ดด้วย3ตัวตรงก็ต้องโต๊ดด้วยนะครับใครจะเล่นหวย โดยที่ไม่โต๊ดเลยระวังนะครับจำไม่ได้นะครับ นี่ครับ VIP ที่ลงงวดที่แล้วนะครับ โอเคครับใครอยากจะได้เลขเด็ดก็ตามนี้เลยครับเดี๋ยวมีห้อง VIP วันนี้ก็มั่นใจบนล่าง ขอเชิญครับผมมาแล้วครับดูดับ หลัก10ล่างครับดับบ้าบินนี่สูตรที่1ครับ วันนี้จะทำทั้ง2สูตร2สูตรนะครับ เอาละดูกันไปครับเลื่อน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 ไปเลย ครับ อยากจะดูก็ ทำมาแล้วนะครับ เวลาใช้ก็ให้เกิดประโยชน์นะครับ งวดที่9ก็ดับ5 6 6 0ครับ งวดที่9ดับหลัก10ล่างครับท่านกำลังชมอยู่ ดับ10ล่าง ดับ บ้าบิน หมดเหมือนกับสูตรที่เคย ให้งวดที่แล้วครับดับหมด4สูตรเหลือสูตรเดียวที่เดี้ยงอยู่งวดนี้น่าจะดับหมดนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ดูไปเลย เรามอบให้กับทุกท่าน เต็มเหนียวเลยครับ อยากจะดูอะไร ก็มาดูที่นี่ครับ จะมีสูตรเด็ดๆไว้ป้อนให้ท่านได้ นำไปเล่นงวดที่32ดับ7ออก69ออก69ครับพี่น้อง ออก69งวดที่38ครับดับ0ออก63สะใจใช่ไหมครับ แล้วก็งวดที่43ดับ7ออก27ครับดับหลัก10ล่างนะครับ7ออก27งวดที่49ครับดับ0ออก35งวดที่53ดับ0ออก52ครับงวดที่53ครับ ดับ0ออก52ดูไป งวดที่58ครับดับ8ออก45ก็ดับอยู่ งวด ที่63ดับ9ออก44
Okay.
ใครที่ชอบพูดมากชอบว่าชอบตีก็ ต่อไปนี้ก็ดูแต่ตาครับมืออย่าบอลแล้วไม่ได้พิมพ์แล้วเพราะว่าเบื่อกับไอ้คนที่ดูแล้ว ไม่ค่อยจะ สนับสนุนเท่าไหร่มีแต่บ่น งวดที่74ครับดับ7ออก92ครับอย่าลืมกดติดตามนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน กดติดตาม งวดที่78ครับดับ8ออก38นะครับดับหลัก10ล่างครับหลัก10ล่าง ดับหลัก10ล่างนะครับ ทางงวดที่85ดับ0ออก89งวดที่88ดับ8ออก62เป็นยังไงครับ ดับ8ออก62การเชียว ต่อกันเลยครับเมื่อกี้ไปกดปุ่มนั่นเข้าไป ทำให้เสีย การทำงานเลยครับมาต่อกันนะครับเดี๋ยวมาบวกวิดีโอเข้าไปครับบวกวิดีโอเข้าไปใหม่
Okay.
ครับ นี่ได้เท่าไหร่แล้ว งวดที่91ครับ ดับ5ออก78ครับดับ5ออก78งวดที่95ครับดับ4ออก09ที่95ครับดับ4ออก09งวดที่97ดับ8ออก06นะครับ ไก่เฟี้ยงไก่เฟี้ยง งวดที่99ครับดับ8ออก92ดับ8ออก92ครับ งวดที่101ดับ4ออก02ดับ4ออก02งวดที่107ดับ4ออก57นะครับ ที่112ครับดับ8ออก98ดับหลัก10ถูกต้อง ถูกต้องงวดที่118ครับดับ7ออก25ครับ ดับหลัก10ล่างดับถูกต้อง งวดที่123ดับ1ออก80ดับ1ออก80นะครับ ดับ1ออก80งวดที่130ดับ2ออก87ครับ87 งวดที่131ดับ6ออก36งวดที่133ดับ8ออก65งวดที่136ดับ1ออก86ออก86งวดที่138ดับ6ออก98นะครับ ดับ6ออก98โอ้ย หมอนหายอีกแล้วครับ งวดที่141ดับ0ออก98งวดที่141งวดที่142ดับ4ออก50งวดที่143ดับ4ออก31งวดที่145ครับดับ0ออก29งวดที่146ดับ9ออก82งวดที่147ดับ1ออก85นะครับ งวดที่148ดับ3ออก0งวดที่149ดับ7ออก85ดับ7ออก85นะครับ
Okay.
งวดที่153ดับ9ออก83ออก83นะครับ งวดที่154ดับ6ออก27 27งวดที่155ดับ2ออก78งวดที่155ดับ2ออก78งวดที่157ดับ0ออก26ดับ0ออก26
Okay.
งวดที่158ดับ4ออก79นะครับ ดับ4ออก79งวดที่160ดับ1ออก93ดับ1ออก93งวดที่161ครับดับ9ออก58งวดที่162ดับ7ออก16งวดที่163ครับดับ4ออก67 67 67 67 67งวดที่164ดับ9ออก62งวดที่165ครับดับ6ออก02งวดที่166ครับดับ4ออก65งวดที่แล้วนี่เองงวดที่แล้วนี่เองครับ เอาละครับนี่คืองวด 167ครับคืองวดวันที่1 กุมภาพันธ์ 2562ครับ1 กุมภาพันธ์ดับ7หลัก10ล่างนะครับ หลัก7หลัก10ล่างนะครับผม แล้วก็จะเป็นเลขอันใดต่อหรือ ต่อไปก็เป็นสูตรที่2ครับ สูตรที่2ติดตามกันได้นะครับ ดับ7จำไม่ดีนะครับใครที่สายตาไม่ดีเสียงไม่ได้ยินตอนนี้ได้ยินหรือยัง ตอบด้วยนะครับตอบด้วยตอบด้วยตอบด้วยใครจะเป็น VIP ก็กด ครับสำหรับ VIP ก็ขอเชิญนะครับ งวดที่แล้วก็เข้าเต็มเต็มอยู่นะครับ ยังเข้าอยู่ครับ โอเคครับ ครับ เป็นยังไงครับตามที่ท่านได้ดูแล้วตรงนี้ ดับหลักสิบล่างครับดับบ้าบิน โอเคครับเดี๋ยวพบกับสูตรที่2ต่อไปครับ เราก็จะได้ชมกันนะครับสูตรที่2ทำมาติด